ฟังเรื่องคนมักเว้าครับ คนมักเว้านี่เขาสิเว้าอีหยังแหน่พี่น้อง กินข้าวโต โสความเพิ่น หัวเต๋อหัวเติน เว้าค่อยเว้าแฮง เว้าเสียดแทง เว้าพื้นผู้อื่น เว้าให้ตื่น เว้าขู่เว้าเข็ญ เว้ากลางคืนกลางเว็นก็ได้ เว้าน้อยๆ เว้าใหญ่ๆ เว้าเป็นเรื่องเป็นราว เว้าเป็นน้ำเป็นตอน เว้าบ่อ่อน เว้าขึ้นแข็งแรง เว้าแล้วใจฮ้ายแฮงจนว่าออกฤทธิ์ เว้าเป็นพิษปานงูจงอาง เว้าอิหยังน้ำลายแตกจากจาก ส่วนว่าคนบ่ปากก็นั่งอมโป้มือ คนเว้าคือ เว้าบ่หยุดบ่หย่อน เว้าจนไหลเป็นตอน ไหลปานสายฝน ขนาดว่าบ่โดน เว้าอยู่สองสามมื้อ เว้าซื่อๆ ก็เป็นฟืนเป็นไฟ เว้าไปหลายก็แสบคอจ้าวจ้าว เว้าบ่ซ้ำความเก่า เว้าได้เว้าดี เว้าให้สมศักดิ์ศรีของเจ้าของมักเว้า เว้าแต่น้อยจนเฒ่า เว้าจนรำคาญ